คุณเจริญอย่าลืมจดเนื้อเพลงรับขวัญข้าวในนาให้สายสวัสดิ์ไปหัดร้องนะคะวันจันทร์จะได้ร้องให้เพื่อนๆที่โรงเรียนฟัง คุณสายสวัสดิ์ทวงสัญญา ตกลงครับพรุ่งนี้เช้าผมจะจดให้ คนอายุครบสิบเจ็ดเมื่อวานซืนรับปาก แล้วตรงที่บอกว่า มารำเพลงบองหมายความว่าอะไรคะสายสวัสดิ์ไม่ค่อยเข้าใจ สาวน้อยถามอีก คงจะหมายถึงมารำเพลงเทิงบองหรือที่เราเรียกกันว่าเทิงบองนะครับ คุณสายสวัสดิ์รู้จักเทิงบองหรือเปล่า รำกลองยาวใช่ไหมคะ ครับโดยใจความก็คือเชิญชวนพันธุ์ข้าวต่างๆมารำกลองยาวด้วยกัน แหมน่าสนุกจังเลยสายสวัสดิ์ชักอยากไปเที่ยวบ้านนอกแล้วสิปิดภาคเรียนให้สายสวัสดิ์ไปเที่ยวบ้านนอกด้วยคนนะคะ อย่าไปเลยครับ ชีวิตบ้านนอกลำบากไม่สะดวกสบายเหมือนบางกอกหรือธนบุรีหรอกครับ สายสวัสดิ์ไม่กลัวลำบากค่ะคุณยายให้สายสวัสดิ์ไปนะคะ หล่อนขออนุญาตคุณหญิงห่วง ถ้าพ่อเจริญเขาไม่ขัดข้องยายก็ไม่ว่า แล้วคุณหลวงล่ะคะ คุณหญิงถามสามีตามใจเขาแต่การเดินทางลำบากมาก หลานจะทนลำบากได้หรือ ได้ค่ะก็คุณตาเคยสอนว่าคนที่ไม่เห็นแก่ตัวเขาจะไม่กลัวลำบาก ส่วนคนเห็นแก่ตัวกลัวลำบาก สายสวัสดิ์ไม่เป็นคนเห็นแก่ตัวค่ะ ถ้าเช่นนั้นก็ตามใจ ตาไม่ขัดข้องแต่ประการใด ให้สายทองกับสายทิพย์ไปด้วยนะคะ สาวคู่แฝดพูดขึ้นพร้อมกันทั้งที่ไม่ได้นัด ชื่อสายทองกับสายทิพย์จะต้องมาด้วยกันเสมอ นี่แม่คุณชื่อหล่อนสองคนน่ะแยกกันไม่ได้เชียวหรือ อะไรอะไรก็สายทองกับสายทิพย์จะเป็นสายทองหรือสายทิพย์อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้หรือไง คุณประพจน์ทำเสียงล้อเลียน แล้วมันหนักอะไรคุณประพจน์ล่ะ คราวนี้คุณสายทองพูดโดยไม่มีคุณสายทิพย์เป็นผู้ช่วย ก็มันรำคาญนี่นะ สายทานก็รำคาญคุณสามคนจะแย่แล้ว คุณเจริญอย่าไปฟังเสียงนกเสียงกาเลยค่ะ เล่าเรื่องลอยกระทงดีกว่า ปู่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ คืนถกเถียงกันอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนพอดี พอเจริญจะเล่าอะไรก็เล่าไป ปู่ชักจะง่วงง่วงแล้วเหมือนกัน ครับคุณปู่ คุณเจริญรับคำแล้วจึงเริ่มต้น งานลอยกระทงแถวบ้านผมสนุกมากครับเพราะตำบลบางม่วงหมู่ ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อถึงเทศกาลลอยกระทง พวกหนุ่มๆสาวๆตลอดจนคนเฒ่าคนแก่ จะพากันนำกระทงซึ่งทำอย่างสุดฝีไม้ลายมือ มาลอยยังแม่น้ำเจ้าพระยา ตอนหัวค่ำมีงานวัดซึ่งมีทั้งหนังกลางแปลงรำวง และลิเกคณะไฉนพานทอง ตอนปู่ไปราชการที่นั่น มีลิเกคณะชั้นพานทองมาเล่น พ่อพองเขาชอบไปดู ขอปู่ไปดูลิเกแทบทุกคืน หนุ่มวัยสิบเจ็ด นึกถึงคำบอกเล่าของยายว่าบิดามารดาของเขามาพบกันก็ตอนมาดูลิเกและต่างเกิดรักกันขึ้นถึงกับตกลงปลงใจร่วมชีวิตกัน และนี่กระมังที่เป็นต้นเหตุให้คุณหญิงห่วงรังเกียจเดียดฉันสะใภ้บ้านนอกเสียนัก ฉันไหนเป็นลูกชายของฉันครับคุณปู่ คุณยายเล่าให้ฟังว่าสมัยที่ผมยังไม่เกิดลิเกคณะชั้นพานทองมีชื่อเสียงโด่ง มีชื่อเสียงโด่งดังมาก คนรู้จักกันตั้งแต่จังหวัดสุพรรณจนมาถึงพิจิตรแต่สมัยนั้นยังไม่มีชายจริงหญิงแท้ คือมีแต่ผู้ชายล้วน ตัวนางเอกก็ใช้ผู้ชายมาแต่งเป็นผู้หญิง แล้วก็หายากหาเย็นเพราะต้องเลือกคนที่หน้าเกลี้ยงเกลี้ยงไม่มีหนวดเคราพอผู้ชายคนไหนได้เล่นเป็นนางเอกพวกแม่ยกก็จะมาคอยเกี้ยวและฉกไปเป็นสามี หัวหน้าคณะเลยเดือดร้อนโดยว่าต้องหาตัวนางเอกมาฝึกกันใหม่ พอถึงรุ่นลูกคือไฉนพานทอง มีพระเอกนางเอกที่เป็นชายจริงหญิงแท้แล้วครับ ผิดกับละครในสมัยก่อนนะคะคุณหลวงเพราะละครในจะใช้ผู้หญิงแสดงทั้งหมดอย่างเรื่องอีเหนาคนแสดงเป็นตัวอีเหนาก็เป็นผู้หญิงสมัยนี้ละครในหาดูไม่ได้แล้ว มันก็เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยนั่นแหละคุณหญิง อย่างดนตรีไทยก็เหมือนกันผมว่าต่อไปคนก็จะหมดความนิยมเพราะไปติดใจไหลหลงดนตรีสากลของฝรั่งดูแต่หลานๆของเราเป็นตัวอย่าง ไม่เห็นจะมีใครอยากเรียนสักคน คำพูดของหลวงทาราทำให้คุณเจริญใจพองคับอก รีบบอกผู้เป็นปู่ว่า ผมอยากเรียนครับคุณปู่ ผมทราบมาว่าคุณปู่เคยตีระนาดถวายในหลวงรัชกาลที่หก เวลาที่พระองค์ทรงโขน ใครบอกพ่อเจริญล่ะ คุณหลวงเกิดความภูมิใจเมื่อย้อนกลับไปหาอดีต ครั้งที่ยังรุ่งเรืองอยู่ในราชการ สำหรับคนสูงวัย อะไรเลยจะทำให้สุขเท่าได้เล่าความหลัง คุณพ่อบอกครับ วันที่ผมลงเรือมาที่นี่ คนที่ท่าเรือข้างสะพานพุทธ เขาก็พูดกับคุณพ่ออย่างนี้ เขาบอกว่าคุณปู่เป็นระนาดเอก แต่น่าเสียดายที่ไม่มีใครจะมารับมรดกของปู่ ลูกหลานก็ไม่อยากได้กัน คนพูดรู้สึกน้อยใจด้วยคุณประพจน์กับหลานสาวทั้งห้า ไม่สนใจดนตรีไทย ผมขอเป็นผู้รับเองครับ ผมชอบดนตรีไทยมาตั้งแต่เด็กๆ และเคยเรียนมาบ้าง ฟังหลานปู่พูด หลวงทาราใจชื้นขึ้นเป็นกอง อย่างงั้นหรือ แล้วเล่นอะไรเป็นบ้างล่ะ เครื่องดนตรีไทยทุกอย่างผมเล่นได้หมดครับ แต่ชอบตีระนาดมากที่สุด เคยออกงานมาหลายครั้งแล้วครับ อ๋อ คุณหลวงรับรู้ด้วยการพยักหน้าช้าๆ แล้วไปเรียนมาจากใคร คุณพ่อของพ่อเจริญเขาก็พอสอนได้ไม่ใช่หรือ ครับ พี่ๆผมเล่นดนตรีไทยเป็นกันทุกคน ส่วนผมอยู่กับคุณยาย จึงไม่มีโอกาสเรียนจากคุณพ่อ แต่ก็ได้เรียนกับครูสมใจ ซึ่งเป็นครูสอนดนตรีไทยที่มีชื่อเสียงที่สุด ของหมู่บ้านบางม่วงหมู่ เขาเรียกค่าวิชาแพงไหม ไม่เรียกเลยครับ มีค่ายกครูนิดหน่อย ส่วนค่าวิชานั้น ผมไปทำงานให้เขาเป็นการแลกเปลี่ยนกัน งานอะไร พ่อเจริญไปทำงานอะไรหรือลูก คุณหญิงห่วงถามอย่างสนใจ ตักน้ำครับ ตักน้ำให้ครูและลูกเมียใช้กันทั้งบ้าน วันหนึ่งหนึ่งผมต้องตักน้ำประมาณยี่สิบหาบ กว่าจะได้เรียนก็เหงื่อท่วมตัวเลยครับคุณย่า หนุ่มน้อยนึกถึงความลำบากตรากตรำแต่หนหลัง โถ พ่อคุณของย่า อุตส่าห์ภาคเพียรเพื่อจะเอาความรู้ ช่างเป็นเด็กดีเสียจริง คนเป็นย่าชื่นชมด้วยยังไม่รู้ฤทธิ์หลานชาย เหมือนที่คนเป็นยายรู้ คุณปู่คะ คุณเจริญคะ สายทานจะได้ฟังเรื่องลอยกระทงหรือเปล่าคะ นี่ก็จวนจะสองยามแล้วกระมัง คนพูดเริ่มจะหงุดหงิด ถ้าเช่นนั้นเราก็พักเรื่องดนตรีไทยไว้ก่อน วันหลังค่อยมาคุยกันสองคน อย่างน้อยปู่ก็ดีใจที่จะมีคนรับมรดก ครับคุณปู่ หนุ่มวัยสิบเจ็ดรับคำแล้วจึงเล่าเรื่องลอยกระทงต่อ พวกเราเป็นลูกแม่น้ำอยู่กับน้ำเราก็สังเกตความเป็นไปของน้ำได้ความออกมาว่าเดือนสิบเอ็ดน้ำนองเดือนสิบสองน้ำทรงถึงเดือนอ้ายเดือนยี่น้ำก็รี่ไหลลง ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะ ทำไมน้ำนองเดือนสิบเอ็ดซึ่งหมดหน้าฝนแล้ว คุณสายแก้วถามขึ้น เพราะน้ำที่เจิ่งนองนั้นไม่ใช่น้ำฝนครับ แต่เป็นน้ำป่าที่ไหลบ่าลงมาจากทางเหนือ ทำให้น้ำนองตลิ่งในเดือนสิบเอ็ด และทรงอยู่จนถึงเดือนสิบสองให้เราได้ลอยกระทงกันคุณยายเล่าให้ผมฟังว่าการลอยกระทงมีจุดมุ่งหมายสามประการคือเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าหนึ่งบูชานางนพมาศหนึ่งและเพื่อขอขมาลาโทษแม่ธรณีกับแม่คงคาหนึ่ง ทำไมต้องขอขมาแม่ธรณีกับแม่คงคาด้วยล่ะคะ คุณสายสวัสดิ์ไม่เข้าใจ คุณยายบอกว่าเพราะเราถ่ายอุจจาระปัสสาวะลงไปบนพื้นดินในแม่น้ำแล้วท่านก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเรา เราจึงต้องขออโหสิกรรมจากท่าน แหม คุณยายของพ่อเจริญช่างเป็นคนที่คิดลึกซึ้งรอบคอบดีเหลือเกิน ไม่น่าถึงได้อบรมหลานชายได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้ ตอนแรกย่าหลงดูถูกว่าคนบ้านนอกคอกนาคงไม่รู้อะไร ที่แท้ก็คิดผิดมาตั้งนาน พ่อเจริญอย่าโกรธเคืองย่าเลยนะลูกคนเรามันผิดพลาดกันได้ นอกจากไม่โกรธแล้วผมยังรักและเคารพคุณย่าเป็นทวีคูณเพราะคุณย่ามีอะไรอะไรหลายอย่างเหมือนคุณยายของผม หนุ่มวัยสิบเจ็ดพูดจากความรู้สึกที่แท้จริง นั่นเพราะคุณหญิงรู้จักฝึกตนต่างหากล่ะ พระพุทธองค์ตรัสสอนว่า มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐด้วยการฝึกตน ถ้าขาดการฝึกตนเสียแล้วความเป็นสัตว์ประเสริฐก็ไม่อาจมีขึ้นได้ สายแก้วมักได้ยินคุณครูพูดเสมอๆว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐแสดงว่าคุณครูจำมาไม่หมดใช่ไหมคะคุณตา ถูกแล้วเพราะอยู่เฉยๆมนุษย์จะประเสริฐไม่ได้ ต้องมีการฝึกตน ซึ่งเป็นเงื่อนไข ไปตัดเงื่อนไขออกไม่ได้ ป้าว่าพ่อเจริญเล่าเรื่องลอยกระทงต่อให้จบในคืนนี้เถอะ คุณสายใจพูดขึ้นทั้งที่ไม่อยากพูด ครับคุณป้าทีนี้ผมก็จะเล่าว่าพวกเราทำอะไรกันบ้างในคืนวันลอยกระทงคุณสายสวัสดิ์ทราบไหมครับ เขาถามสาวน้อย คงจะดูหนังกลางแปลงหรือไม่ก็ดูลิเกใช่ไหมคะ ครับแต่ไม่ใช่เท่านั้น เพราะเราต้องลงมาตักน้ำในแม่น้ำเมื่อเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา ตักไปทำอะไรคะ คุณสายทานถาม เอาเก็บไว้ให้คุณยายอาบและล้างถ้วยชามครับ ทำไมต้องตักตอน ยี่สิบสี่นาฬิกาด้วยคะ เพราะก่อนหน้านั้นเรือยังวิ่งอยู่ทำให้น้ำขุ่นพอเที่ยงคืนเรือหยุดวิ่งน้ำเริ่มใส เราก็จะลงไปตักมาใส่โอ่งตอนคุณยายยังแข็งแรงท่านก็ช่วยผมตักแต่พอท่านอายุแปดสิบผมก็ต้องตักคนเดียว ที่บ้านมีโอ่งอยู่สิบแปดใบต้องตักให้เต็มทุกใบ คุณเจริญเคยเล่าให้ผมฟังว่าต้องตักน้ำวันละยี่สิบโอ่งแล้วทำไมวันลอยกระทงจึงเหลือสิบแปดโอ่งล่ะครับ คุณประพจน์ขัดขึ้น ก็ผมแอบทุบทิ้งเสียสองใบจะได้เหนื่อยน้อยหน่อย แล้วคุณยายไม่ว่าหรือคะ คุณสายแก้วถามอย่างสนใจ ไม่ว่าหรอกครับตอนเด็กๆถ้าผมทำผิดท่านจะเฆี่ยน แต่พอโตเป็นหนุ่มท่านเฆี่ยนไม่ไหวก็ใช้วิธีสั่งให้ผมนั่งลงแล้วดึงหูแทน ทำไมต้องให้นั่งด้วยคะ คราวนี้คนถามคือคุณสายทิพย์ก่อนถามหล่อนขยิบตาให้คุณสายทองเป็นเชิงเตือนไม่ให้พูดจะได้ไม่ถูกคุณประพจน์ล้อเลียนอีก ถ้าผมไม่นั่งท่านก็ดึงหูไม่ถึงเพราะผมตัวสูงกว่าคุณยายมาก หนุ่มน้อยอธิบาย ถึงว่าสิคุณเจริญหูยาวยาวคงเป็นเพราะถูกคุณยายดึงบ่อยๆนี่เอง คุณสายแก้วพูดและทุกคนต่างพากันหัวเราะ คนหูยาวโบราณท่านว่าอายุยืนนะครับ คุณเจริญว่า คงไม่จริงเสมอไปกระมังคะดูคุณตาสิหูไม่ยาวแต่อยู่มาตั้งเก้าสิบแล้ว และก็จะอยู่ต่อไปจนครบสองร้อยปีใช่ไหมคะคุณตา คุณสายสวัสดิ์ทำท่าประจบ ไม่ไหวหรอกหลาน ตาขี้เกียจตะบันน้ำกิน เอาเป็นว่าตาจะอยู่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะตายก็แล้วกัน คำพูดของคุณหลวงเรียกเสียงหัวเราะได้อีกครั้งและประมุขของบ้านจึงกล่าวว่า เอาละนี่ก็ดึกพอสมควรแล้ว ก็ให้แยกย้ายกันไปนอนได้ วันหลังค่อยคุยกันใหม่ อย่าลืมไหว้พระสวดมนต์นะ ถ้าใครลืมสวดมนต์ขอให้แมวโพงมากินตับ คุณหลวงตั้งใจหลอกหลานสาวคนเล็ก สายสวัสดเลิกกลัวแมวโพงมานานแล้วล่ะค่ะคุณตา สาวน้อยบอกผู้เป็นตา สมัยเมื่ออายุห้าหกขวบหล่อนกลัวนักกลัวหนาเมื่อถูกผู้ใหญ่หลอกว่าจะให้แมวโพงมากินตับ อาการซึมเศร้าของผู้เป็นป้าทำให้หนุ่มวัยสิบเจ็ดรู้สึกสงสาร และอยากช่วยพี่สาวของบิดาให้หายทุกโศก เมื่อใดที่คุณเปี่ยมกลับมาอยู่กับลูกเมียดังเดิม เมื่อนั้นคุณสายใจคงจะสดชื่นมีชีวิตชีวาเช่นคนปกติทั้งหลาย หนุ่มน้อยครุ่นคิดหาทางที่จะไปพูดกับคุณเปี่ยม ทั้งที่ไม่รู้จัก และไม่รู้ว่าบุรุษนั้นอยู่แห่งหนตำบลใด ครั้นจะถามคุณสายใจ หรือคุณประพจน์ก็เกรงว่าจะไปทำให้คนทั้งสอง เกิดความสะเทือนใจ แล้วเลยทุกข์หนักเข้าไปอีก นี่เขาจะทำอย่างไรดีไหว้พระสวดมนต์เสร็จแล้ว หนุ่มน้อยจึงแผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศลไปให้คุณสายใจกับคุณประพจน์ พร้อมทั้งอธิษฐานจิตว่า ข้าพเจ้ามีความปรารถนาดี อยากช่วยคุณสายใจและลูกให้มีความสุข ขอเทพยดาทั้งปวง จงช่วยให้ข้าพเจ้าทำสำเร็จด้วยเทอญ อธิษฐานแล้วหนุ่มน้อยก็ล้มตัวลงนอน และหลับอย่างง่ายดายเช่นเคยท้องฟ้าเบื้องบูรพาทิศสว่างไสวด้วยแสงสว่างที่ไม่ใช่แสงจากดวงอาทิตย์ ในภาวะครึ่งหลับครึ่งตื่น หนุ่มเจริญเห็นบุรุษผู้หนึ่งรูปร่างงดงาม แต่งกายคล้ายพระเอกลิเก ทว่าสวยงามกว่าหลายเท่า ดวงหน้าและผิวพรรณผุดผ่อง โดยไม่ต้องแต่งแต้มด้วยสีสันใดๆ บุรุษนั้นลอยเด่นอยู่เบื้องซ้ายของเขา ใบหน้ายิ้มละไมอย่างคนมีเมตตาท่านเป็นใครมาที่นี่ด้วยประสงค์อันใด แม้จะถามด้วยเสียงที่อยู่ในลำคอ หากบุรุษนั้นกลับเข้าใจ และตอบด้วยเสียงกังวานก้อง เหมือนจะให้คนทั้งโลกได้ยินว่า เราคือเทพบุตรจากแดนแห่งเทพสามสิบสาม มีท้าวสักกะเป็นใหญ่ เจ้าเคยได้ยินหรือไม่ ไม่เคยครับ ถ้าเช่นนั้นเจ้าเคยได้ยินชื่อสวรรค์ชั้นดาวดึงส์บ้างไหม เคยครับ ยายเคยเล่าให้ฟังว่าสวรรค์มีหกชั้นคือ จาตุมหาราชิกา ดาวดึงส์ ยามา ดุสิต อีกสองชื่อผมจำไม่ได้ นิมมานรดี และปรนิมมิตวสวัสดี บุรุษนั้นต่อให้ แล้วท่านมาทำไมครับมาช่วยเจ้า เจ้าเป็นคนอธิษฐานให้เรามาช่วยไม่ใช่หรือ ทำไมท่านจึงทราบและท่านมาช่วยผมเพราะเหตุใด เพราะในอดีตชาติเราเคยเป็นตาของเจ้า เป็นสามีของนางจาง เมื่อจุติจากโลกมนุษย์แล้ว เราได้มาอุบัติที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แดนแห่งเทพสามสิบสามมีท้าวสักกะเป็นใหญ่ ยายของเจ้าสร้างกุศลกรรมไว้มาก เมื่อจุติจากโลกมนุษย์แล้วก็จะได้ไปอุบัติยังสูงสวรรค์ ส่วนตัวเจ้าแม้จะก่อกรรมทำชั่ว หากก็มีบุญเก่า จงชดใช้กรรมให้หมดในชาตินี้ แล้วเจ้าจะไม่ต้องกลับมาอุบัติในโลกมนุษย์อีก ท่านคือหลวงตาของผมใช่ไหมครับ ถูกแล้วแต่เจ้าไม่ต้องมาพะวงเรื่องภพชาติ ที่เรามาช่วยเจ้าไม่ใช่เพราะเจ้าเคยเป็นหลาน แต่มาเพราะแรงอธิษฐานของเจ้า เมื่อเรามาเกิดเป็นเทพบุตรก็ถือว่าตัดขาดจากโลกมนุษย์แล้ว สมัยเมื่อเรายังครองสมณเพศอยู่ในมนุษยโลก เราได้ศึกษาพระพุทธศาสนาอย่างจริงจัง หากก็ยังคลางแคลงใจในบางเรื่อง ที่พระพุทธองค์ทรงสอน เช่น เรื่องความได้เปรียบเสียเปรียบกัน ระหว่างมนุษย์กับเทพชั้นดาวดึงส์ ที่ว่าเทพชั้นดาวดึงส์เหนือกว่ามนุษย์สามอย่างคือ มีอายุทิพย์ ผิวพรรณทิพย์ และความสุขทิพย์ แต่มนุษย์ก็เหนือกว่าเทพชั้นดาวดึงส์สามอย่างคือ กล้าหาญกว่า มีสติดีกว่าและมีการประพฤติพรหมจรรย์สิ่งเหล่านี้เราคลางแคลงใจ สมัยเมื่อเป็นมนุษย์ ต่อเมื่อมาเป็นเทพดังที่เจ้าเห็นอยู่นี้ ความลังเลสงสัยที่เคยมีอยู่ก็หมดไปเพราะได้พิสูจน์ด้วยตนเอง คำสอนของพระพุทธองค์เป็นสัจธรรมในทุกเรื่อง เจ้าจงภูมิใจเถิดที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนา แล้วก็อย่าได้ลังเลสงสัย ในพระธรรมคำสอนเพราะจะทำให้การปฏิบัติล่าช้า เอาล่ะเวลาของเรามีน้อย เจ้าต้องการจะช่วยป้าของเจ้า เราก็จะบอกวิธีให้ ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปตามหานายเปี่ยม เขาต้องกลับมา จงบอกกับป้าของเจ้าว่า ให้สวดพุทธคุณธรรมคุณ สังฆคุณ และคาถาพาหุงมหาการุณิโก จบแล้วให้สวดเฉพาะพุทธคุณเกินอายุไปหนึ่งจบ เขาอายุสี่สิบสามก็ให้สวดสี่สิบสี่จบ สวดเสร็จให้แผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศลไปให้สามีและภรรยาใหม่ของเขา หากยังโกรธเคืองกันอยู่ ก็ให้อโหสิกรรมก่อนแล้วจึงแผ่เมตตา ถ้าเขาทำได้ สามีจะกลับมาภายในสามเดือน จงบอกเขาตามนี้ หมดหน้าที่แล้ว เราขอลา เดี๋ยวครับหลวงตาผมขออนุญาตถามอีกข้อเดียวได้โปรดเถอะครับ จะถามอะไรก็ถามมา ให้อีกข้อเดียวเท่านั้นนะ ครับคือผมจะถามหลวงตาว่ามักกะลีผลที่ยายเล่าให้ฟังนั้นมีจริงหรือเปล่าที่หลวงพ่อช้างเล่าให้ยายฟังนะครับ มีเจ้าจะได้พบเองเมื่ออายุสี่สิบสามตอนนี้ยังไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร สิ้นเสียงของเทพบุตรภาพนั้นก็หายวับไปกับตา ความสว่างไสวพลันหายไปด้วยคงเหลือแต่แสงนวลละมุนของพระจันทร์คืนวันเพ็ญที่สาดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง หนุ่มน้อยกึ่งเชื่อกึ่งสงสัยในสิ่งที่ตาเห็นหูได้ยิน ว่านั่นเป็นความฝันหรือความจริงกันแน่ แต่ถึงอย่างไรเขาก็จะนำไปบอกเล่าให้คุณสายใจฟัง เพื่อที่ป้าของเขาจะได้มีความสุขเท่าเทียมกับคนอื่นๆที่อยู่ภายใต้ร่มไม้ชายคาเดียวกัน